อ้าวสวัสดีครับพบกับเราครับช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับให้สั่งช้างสวัสดีครับพร้อมกันได้ไหมครับ
สวัสดีครับลูกหล่อสวัสดีครับ
พี่ขวานสวัสดีครับ
ครับคุณครับ
ครับก่อนเร็ว
ขวานครับ
แซมขวานก่อนครับครับ
โอ้ควานน้อยเราสั่งสั่งช้างไม่ได้เลยครับ
ขวาน ครับ เออไปไปไป นี่เนาะ
วันนี้พ่อลูกนะคะวันนี้ คุมพี่น้องมา
ได้เรื่องเลยควานอ่ะดูควานหน้าขึ้น
นี่
หน้าขึ้นเหลือง
ฮะควานไหนไม่ได้เรื่อง
หน้าขึ้นเหลืองหมดเลย
ควานหมูโอ้ใจเย็นๆมือกล้องถอยไม่ทันครับ
ควานหมูไม่ได้เรื่องเลย
อ๋ อ
เอา
ควานหมูก็ดูนะครับ
โอ้เราต้องหลบค่ะหลบ อ๋อเพราะว่าเรา ถอยไม่ทันนะคะตากล้องของเรา
พ่อครับ
เดี๋ยวเราไป
อยากให้พ่อเอา
อ่าต่อนะคะว่าไปตรงไหนดี
เอาของ
อ่าตอนนี้ก็เดินมาได้สักพักแล้วนะคะ สรุปเราก็ไปไหนไม่ได้ จะเดินเราต้องแวะซุ้มนี้นะคะ
รถเลมอน โอ้ควานเดียไปไหนครับควานเดีย
มีอะไรต้อนรับหรือเปล่าครับวันนี้มีอะไรต้อนรับหรือเปล่า
มีอะไรรับไหมวันนี้น่ะ
มีครับมีครับผม นั่นที่เป็นต้นไม้ก็ได้องค์ต้นไม้บอกกับปัจจุบันก่อนเนอะ
<laughs>
งานอีกแล้ว เป็นยังครับเดี๋ยวผมครับ
โอ้โห ขโมยหญ้าบัวบานครับขโมยหญ้าบัวบาน โอ้นเอา
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไอ้วันที่เก้าจะพาไปทดแทนนะฮะ
แผนกต้อนรับก็มี
ทดแทนทดแทนเหนือ แต่คือเก่าบอก
โอ้กินหญ้าบัวบาน
ฮะ ของเก่าคือว่าตรงนี้ไปลงสภาพมึง
อ๋อคือเก่า
นะ เออคือเก่าคือเก่า นี่ไปจะสองคนก็พอแล้วสามคนก็พอละ
มันจะเป็น
ฮะ
บอกปุ๊บปั๊บไปเลย โอ้ถ้ามันเฮ็ดเหงื่อแตกแล้วมันต้องอย่าอย่าหยุดไม่ได้
โอ้แย่งกันครับดูดู
ไปแล้วนั่งหอมอยู่คนเดียว นั่งหอมป่า
ดูทรงพี่น้อง
กำลังโจ้ช้อนอยู่ กำลังหายคันครับ
ผมวันนั้นผมไม่ได้อาบน้ำอ่ะผมนอนเลยไม่ติดเลย
เน่าเน่าภูมิเพเดี๋ยวเจ้าภูมิเพนี่ เพราะว่าลงน้ำกลับมาก็คัน ก็เพิ่งหยุดหายนะคะ
เห็นแต่มันงาม
ตั้งแต่เราไปตัดหญ้า
งามสวย ผมน่าถ่ายรูปไปตรงนี้เขาที่ลงเป็น เอามา
เพื่อนนะหอยการนั่งนั่งถ่ายภาพครับ
เอออะไรอะไรก็กูหมดละตัว
<laughs>
ไป ไป ไป
เออนี่ล่ะ
เนาะ อ่ะควันเดียวจะถ่ายภาพครับขอลงเฟซนะครับ
มันจะได้ไปมันขาบอก
ถึงมาใส่กับมันเขาแล้วคือเก่าอะไร
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ อยากจะโดนอยากโดน
ไม่ต้องถ่าย เอฟ ซี ที่อื่นนะคะ
เดี๋ยว
เอาควานช้างในซุ้ม
ผม ให้
หลังคาเขียวนะคะ
นายนายถอยนะไอ้ฟันอ่ะ
ควานถอย เออ
เอาหนึ่ง
<laughs>
สาม เอาไหมไหม เราต้องมีเอฟเฟกต์น้อย
โอ้โหดู action ครับ โอ้โหดูมือกล้องครับ
เราบอกน้ำให้เตะปากเลยอย่าบอกบอกน้ำ
เตะปากไผ่ล่ะ
เทพมาไหนครับ เทพมานี่
ฮะ นี่ดินแดงหรือดินดำ
จักดินหนังนี่ เจ้าเดียวกันบ่ อันนี้ดินทราย โอ้นี่ดินทรายอบตเล็ก
วางงานได้ประเดี๋ยวควันถอยควัน ควันถอยควันควันถอย
ฮะเพราะว่า ซี อี โอ เราสั่งดินทรายมาให้วัวอีกแล้วค่ะ
ไปตะกตอนกับ
หนุ่มๆไปทางนู้นหนุ่มๆ
โอ้แมนบ่
ไปเดี๋ยวเราเดินดีกว่าครับไป
หลบไปนู้นก่อนเดี๋ยวแม่จะถ่าย อันนี้ก่อน หลบก่อนครับเพราะว่าดินทรายมาหลบก่อน
คันละเท่าไหร่ ฮะ ได้ได้ดิได้ครับอยู่ โอเคเดี๋ยวใจให้เอาห้าสิบบาทก็พอแล้วเนี่ยเอา
สองบ่ไหว
ไม่ได้ไล่สด ถ่ายคลิป <laughs> นี่ค่ะดินดินมาส่งอ่าซุ้มเขียวนะคะ ดินทรายมาส่งซุ้มเขียว น่าจะมีโครงการอะไรอีกไม่รู้นะคะตรงนี้ โอ้ สองคันค่ะสองคันมาแล้ว โอ้ถั่วพูคุยอะไรไม่รู้อ่ะ เราดูนะคะบัวจะมีปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่ากับรถ รถดำนะคะรถดำ ประเทศโครงการยังอีก
นะ
ประเทศโครงการยังอีก
โอ้ที่ที่
เทนี่ อ๋อน่าจะเอามาถมที่ให้กับบัวบาน เพราะว่าเนี่ยค่ะเป็นหลุมละ
เห็นเห็นก๊อกน้ำยัง
ก๊อกน้ำไปมาอีก
ก๊อกน้ำบัว บัว
ประเทศยังแบบนั้น
ก๊อกน้ำบัวฮะ
ฮะ
ให้บัวกินตอนนี้
อ่าเพราะว่า ดินน้องช้างนะคะก็มีขุดมีอะไรบ้าง นี่มีควานคุมนะคะวันนี้มีควานคุม เออ เอาเอาจะกลัวหรือจะหนีนะคะ โอ้โหโอ้โหดูดูทักทายรถครับนี่ถ้าไม่มีควานโอ้รถนี่ เอามาดูเวลาประตูเสียงดังบัวจะตกใจหรือเปล่าโอ้ยหนีเลยกันหนีเลยโอ้โอ้ ตกใจเสียงรถนะตกใจเสียงรถ อืม พอไปนะเทิน อ่าอีกคันเทตรงไหนนะคะต้องรอดูนะคะ ส่วน สองหนุ่มพี่น้องเราก็ ยืนเก็บขยะ ในซุ้มเขียวรอ ฮะ อาหารเสริม <laughs> ดูค่ะดูเก็บอาหารเสริมเพราะว่าอะไรนะอาหารตากแห้ง อ๋อทั้งพี่ทั้งน้องค่ะมาเลยอร่อย อาหารซุ้มเขียว ส่วนซุ้มเขียวเขากินแต่หญ้าอ่อนๆเขียวๆใช่ไหม มาแล้วค่ะมาแล้วคันที่สองเอาบัว บัวจะหนีหรือเปล่า เดี๋ยวไอ้ก๊อกน้ำโตอีกแล้วพุ่นพุ่นเดี๋ยว บัวไปเล่นอะไรอยู่ด้านหลัง เจ้าบัวมันไปดึงยังแล้วพุ่น โอ้ควันเจียวเราไม่ได้ยินครับ โอ้ เกือบถึงเกือบถึงคอกบัวบาน โอ้โอ้โอ้ดูบัวโอ้โหโอ้โหทักทายเจ้าของรถ <laughs> เนี่ยขนาดควานอยู่นะคะนี่บัวของเรา ดูอาการบัวเอา พี่ชื่นเราก็ถอยไปตั้งหลักเลยนะคะนุ่น เอา เสียงดังๆ ปุ๊บ โอ้วันนี้ไม่เสียงดังครับ ฮะ
ทำแน่นะ ตัวรถคันนี้เรามากระโดดมันทำไมโว้
<laughs> โอ้โห เล่นเลยค่ะ ได้ดินมาแล้วก็เล่นเลยนะคะ
เราทราบว่ามาจะได้อะปิดประตู
ฮะ
ปิดประตูแล้วเราทราบว่าจะได้
เออ แล้วสร้างสิออกจะได้ประตูปิดแล้วบัดนี้
อะไรอยู่อะไรอยู่
เออ เสร็จแล้วประตู
ออกมา
<laughs> งานเข้าควานครับวันนี้ ประตูบัวโดนปิดแล้ว
เออ ไม่เป็นไรควานไม่อยู่ก็ไม่หลุด
ควานไม่อยู่ก็ไม่หลุด ออกไปไหนไม่ได้ ประตูโดนล็อกแล้วครับวันนี้ เล่นถูกใจแล้วครับ เออ กินดินได้เลยนี่
หอมเลยเนาะ
หอมดินใหม่ ดินหน้าหรือดินหัว ดินทรายโดยตรงเลย
แล้วก็ชื่นตรงนี้ ชื่นตรงนี้
อ๋อ อ่ะ ดูสองหนุ่มสองควานของเราก็รอนานแล้วค่ะ เราสมมติแต่ถ่ายคลิปอยู่ ดูควานของเราจนนอนรอ หลับยังคะ หลับยัง หึ
โอ้เก็บแล้วกินหมดแล้วล่ะไปไปไป
โอ้ดูกินขยะแห้งเขาหญ้าแห้งเขา
วันศุกร์ใช่ไหมครับวันศุกร์
ครับวันศุกร์คือวันที่ดี
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราพาสองหนุ่มเราเดินเลาะกันต่อนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่องของเราค่ะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะ